สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีระพรการช่างครับ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ รถอัดฟาง คืบหน้าไปได้เยอะแล้วครับไม่ได้มาหลายวันครับ รถอัดฟาง ทีมงานช่างไก่ครับกับช่างถวิลนะครับ เนี่ยช่างไก่กำลังขึ้นคออยู่ครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด ช่างไก่กำลังขึ้นคออยู่ครับ นี่ครับไม่เหมือนใครครับผม ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนด้วยนะครับ <laughs> ใช่ไหมช่างไก่
ว่าได้คือให้
ช่างไก่ว่ายังไงมีคนอยากเหมือนหรือเปล่า <laughs> นี่ครับช่างไก่กำลัง ทำการขึ้นคอครับ โอ้สุดยอดครับ
เบิ่งถ่ายทางวัด สายพานนี้
เนียนจริงๆครับ
เบิ่งแค่เส้นเส้น เบิ่งหลายเฮาวัดไปมันบ่แล้วดอก เบิ่งทางนิ้วหวะ
เนียนจริงๆครับ คอ คอพับนะครับเนี่ย คอพับนะครับ เดี๋ยวพามาดู ตัวรถครับ ตัวรถก็ วางเพลาลอยเรียบร้อยแล้วครับ โอ้งามอีหลีครับงามอีหลี นู่นครับเท่าแก่ใหญ่ แค่เท่าแก่ใหญ่นี่ครับ <laughs> โอ้งามอีหลีครับ นี่ครับต้องดูต้องเบิ้งแบบนี้ครับ อันเห็ดสีแล้วงามงามหมดเลยครับเห็ดสี นี่ครับต้องเบิ้งตอนขึ้นโครงสร้างนี่แหละ เบิ้งการปาดการเข่าเล็กครับ ไป ก็ คืบหน้าไปได้หลายแล้วครับ วางเครื่องวางปั๊ม โอ้สุดยอดครับสุดยอด มือมือผมอาจสิสั่นได้เลยครับผมบ่มีอันกันสั่นนะ สุดยอดครับ นี่ครับมาเบิงเบิงวิธีการ ขึ้นคอครับ
เอาที่เข้าครับ
นี่มีสุนี่จะเขียนเลขงวดต่อไปเด้อครับนี่นี่นี่งวดงวดต่อไป
นี่ครับเลขงวดต่อไป
งวดต่อไปเด้อครับนี่จะหยังดอกนี่จะเขียนไว้เห็นหยังบ่ งวดต่อไปครับ โอ้ช่างไก่นี่จัดเต็มจริงครับปีนี้ครับ
มาถ่ายยังดูแต่ยาใส่ตัว เออนั่นแหละก็ได้เสร็จนี่ก็ยาเสร็จนี่ก็
เอายาซองมาให้ช่างหน่อยเร็ว ครับกำลัง กำลังใส่เพลาครับ โอ้เล็กนาแห้งครับ เล็กนาเล็กนา สนตอบ่มีหักครับรับประกัน นี่ครับกำลัง กำลังเฮ็ดไอ้ โจสิใส่กระไดคอครับ โอ้ สุดยอดครับช่างไก่นี่นะครับจำ จำหน้าตาไว้เลยนะครับ เอฟ ซี ช่างไก่ยาเส้นนะครับพี่น้อง
ยังไง
<laughs> นี่จักว่าเขียนเลขยังไว้ดอกนี่ พอให้เบิ่งน้อยๆสำนีก็พอแล้วครับ <laughs> เนี่ยกำลังเป็นคอครับ โอ้เบิ่งการเขาเล็กครับ แก้มไม่ลีครับแก้มไม่ลี นี่แหละครับทีเด็ดทีเด็ดของ ของตำบลครับทีเด็ดของตำบล งามงามงาม ต่อกลางนะครับ พับต่อกลาง นี่ครับมีทั้งงอดกระดาษมีทั้งเขียนอย่างไรโอ้บูเรื่องหรอกครับ งามอีหลีครับ สุดยอดเลย สุดจัดครับสุดจัด สุดจัดประหลัดบอกเย้ เนี่ยเบาะ เบาะใส่แล้วครับเบาะ <laughs> โอ้นี่ ใส่เพาครับเหมือนครับ เนียนตาครับเนียนตา พูดครับในสั่งใหญ่ พูดนั่งให้ลูกน้องเฮ็ดครับ นั่นแหละครับช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ <laughs> โอ้งามงาม ก็คืบหน้าไปได้หลายแล้วครับ สวยสดงดงาม อันนี้ ทีมงานทีมงานช่างกำลัง ขึ้นปากขึ้นคอครับ ขึ้นปากขึ้นคอ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ สวัสดีครับ